ครับวันนี้พี่ธงจะมา รีวิวนะครับเมลอนที่ปลูก รุ่นล่าสุดนะครับ แต่รุ่นนี้ เสียดายไม่ได้ขายนะครับ เพราะว่า เจอโรคแล้วก็แมลงรบกวนนะครับ ผลผลิตไม่ได้คุณภาพเท่าไหร่ พี่ธงก็เลยตัดสินใจไม่ขายทั้งล็อตเลยครับ ก็เก็บไว้กินเองคนเดียวครับ เป็นเมลอนพันธุ์ชื่อพันธุ์นะครับ ไข่มังกรครับ เป็นพันธุ์ใหม่ที่พี่ธงได้ลองปลูกนะครับ เพราะว่าพันธุ์เนี่ย ตาม ตามคุณสมบัติเขาเนี่ยคือลูกเขาจะใหญ่เนื้อหวานกรอบครับ ก็ อันนี้ลูก ที่พี่ธง ได้เก็บมานะครับ ก็ทรงผลนั้นยังไม่ได้ หรือว่ายังโตไม่เต็มที่นะครับ ผิวยังสีเขียวๆอยู่ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าแมลงรบกวนหรือเปล่านะครับ พี่ธงไม่แน่ใจมันก็เลย ได้ลักษณะเป็นแบบนี้ แต่เนื้อ เนื้อของเมลอนนะครับ เนี่ยครับเป็นเนื้อสีส้ม อมขาวนิดหน่อยครับ แล้วก็เวลากินนะครับ มันจะมีความหวาน อันนี้ขนาดไม่ได้คุณภาพนะครับ แต่ก็ยังมีความหวาน ให้ชื่นใจอยู่ครับ แล้วก็เนื้อจะออก กรอบเป็นทรายๆประมาณนั้นนะครับเนี่ยอันนี้พี่ธงได้เฉาะไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูอันที่ยังไม่ได้ ตัดชิ้นนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวฟังเสียงนะครับ มันจะดังก๊อบก๊อบเลยกรอบมากครับ นี่เลยครับ แกะๆอย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวกินให้ดูเลยครับ หวานกรอบอร่อยแล้วก็เนื้อเป็นทรายๆนะครับ อร่อยดีครับพันนี้ เดี๋ยวรอบหน้าจะพยายาม ดูแลให้ดีนะครับ แล้วก็ พร้อมขายเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่ธงก็จะมาแจ้งอีกทีนะครับ แต่ช่วงนี้ก็พี่ธง พักอยู่นะครับ เนื่องจากว่าไปเรียนอาชีพเสริม อันนี้ไม่ได้เฉาะเดี๋ยวลองกัดให้ดูเลย อืม กรอบมากครับ หวานอร่อยเนื้อทรายๆอร่อยมากครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ พี่ธงมาแนะนำเพียงเท่านี้ครับ พันไข่มังกร รอบหน้าได้ชิมแน่นอนครับ